かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่ยังเล่น Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง จี จี รีวิวตัว VS เองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ ห้าสิบสี่ กันแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางเราได้ทำการรีวิวเจ้า ยู จี โอ ทักษะอันน่าทึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นตัวละครตัวฟรีที่เก่งและ damage แรงมากๆ แล้วก็เป็นตัวฟรีที่สามารถทำห้าดาวได้โดยการที่เราไปเล่นอีเวนต์แล้วก็เอาตัวเนี่ยไปเปิดกาชาเองครับผมเนาะก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบมากที่แบบ เออ อย่างน้อยเราก็มีตัวละครธาตุแสงที่เป็น combo boost อันใหม่ละวะอะไรมานี้นะครับผมเนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็เพิ่งมารู้ในภายหลังว่าจริงๆแล้วการที่เกมเนี่ยเขาเอาตู้ อ่าฟรีมาให้เราเปิดในอีเวนต์เพราะเนื่องจากว่าอ่าเกมกำลังจะยุติบริการแล้วนะครับผมเนาะก็แน่นอนหลายๆคนน่าจะรับทราบกันดีแล้วนะครับว่าเกมจะปิดในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นก็ใครที่อ่าอยากจากลาเล่นไปครั้งสุดท้ายก็ค่อยมาโหลดตอนที่เกมกำลังจะไปก็ได้นะครับผมเนาะก็รอดูกันต่อไปแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันถึงเวลานั้นจะมีการลดเพชรให้เปิดได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า แล้วก็จะมีตู้จากลาไหม อันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ ห้าสิบสี่ กันแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็แน่นอนสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่มาในที่นี้ ก็เป็นตัวละครฟรีเช่นกันก็ตามที่ผมเคยบอกเนาะก็หลังจากนี้เกมจะเน้นขายที่เป็นตู้ฟรีแล้วนะครับผมเนาะเพราะด้วยความที่นะเกมมันกำลังจะไปในวันที่ สามสิบ นี้ ซึ่งจึงเป็นเรื่องไม่แปลกที่หลังจากนี้นะครับตัวละครตัวใหม่ๆเขาจะมาเป็นตั๋วฟรี เพราะว่าตอนแรกยูจีโอผมไม่ได้เอะใจหรอกแต่ว่าตัวละครใหม่ที่มาเนี่ยก็มาเป็นตั๋วฟรีเช่นกันเลยทำให้คิดว่าเออหลังจากเนี้ย หลังจากนี้นะก่อนที่จะถึงวันที่เกมกำลังจะปิดอ่ะ เขาจะมาเป็นตู้ฟรีแบบรัวๆเลยนะครับผมเนาะซึ่งตัวละครใหม่ที่มาในนัดที่นี้นั่นก็คือน้องเรนจังนักแร่แปรธาตุนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นตัวละครประเภท combo boost ธาตุลมสายกายภาพนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค สำหรับสถานะที่น้องเรนชนะแน่ๆก็คือสถานะไฟ ตามมาด้วยสถานะน้ำแข็ง ส่วนกลางๆจะเป็นสถานะพิษ ส่วนที่เหลือแพ้หมดเลยนะครับผมเนาะ และที่สำคัญในตู้นี้มีแต่ตัวละครอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มี ability ก็แน่นอนด้วยความที่เป็นตัวฟรีจากอีเวนต์เนาะ ก็เหมือนกับเจ้ายูโจคุงเลยนั่นก็คือสำหรับใครที่อ่าอยากเปิดตัวละครน้องเรนก็คือคุณผู้ชมต้องไปเอาตั๋วจากอีเวนต์มาโดยการที่คุณผู้ชมต้องเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวทางเกมก็จะทำการ drop ตั๋วให้เยอะๆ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 นะครับแล้วก็เอามาเปิดตู้น้องเรนกันซึ่งเดี๋ยวทางผมเนี่ยค่อยมาเปิดที่หลังแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวอ่าขอเน้นรีวิวก่อนแล้วกันนะย้ำว่าขอรีวิวก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปเล่นจริงๆในอีเวนต์นะครับผมเนาะโอเคก็ตามนั้นเนาะเกมประกาศ ปิดตัวในวันที่สามสิบนี้ก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ฝากถึงคลิปอันนั้นด้วยนะที่ผมนั่งพูดคุยนั่งบ่นเกี่ยวกับเออวันที่เกมปิดนี่แหละว่าเออยังไงนะผมเนาะจริงๆมันคือคลิปประชาสัมพันธ์นั่นแหละก็ใครอยากดูก็ดูไปไม่ดูไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ตามที่ผมพูดในคลิปนั้นคือเดี๋ยวจะมีการทำคลิปจากลาเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับ วี เอส เนาะว่าเออความรู้สึกโดยรวมต่อเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเราจะทางเราจะทำการรีวิวเจ้าน้องเรนตัวใหม่เลยก็แล้วกันนะครับว่าโดยรวมตัวละครเป็นอย่างไงบ้างเน่งนะครับผมเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็ใครที่ติดตามเราก็รบกวนช่วยฝากกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคงั้นไป let's go โอเคครับก็ตอนนี้ทางเราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือหน้าตาตัวละครน้องเรนใหม่ครับผมเนาะก็นี่คือหน้าตา skin นะก็เป็นนักแร่แปรธาตุของแท้ <laughs> นะครับผมเนาะเออมีเสื้อสีชมพูลายขาวแล้วก็กระเป๋าอะไรสักอย่างนะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับแร่แปรธาตุนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครน้องเรนตัวนี้รู้สึกว่าสถานะไม่มีอะไรเลยนะแต่ส่วนมากมันจะไปโฟกัสพวก skill ติดตัวซะมากกว่านะครับผมเนาะอ่ะแล้วมาแต่ชื่อตัวละครก็ผมมีชื่อว่านักเล่นแร่แปรธาตุอัญมณีนะครับผมเนาะก็สำหรับน้องเรนเป็นประเภทสายกายภาพธาตุลมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา skill ติดตัวก็ผมมีชื่อว่ามาจบเรื่องนี้ให้สุดปังกันเถิดนะผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าความสามารถติดตัวของน้องน้องเรนตัวนี้ค่อนข้างที่จะยาวเอาเรื่องเลยนะครับผมเนาะอ่ะเรามาเริ่มทีละอย่างเลยก็แล้วกันนะผมเนาะอย่างแรกก่อนเลยก็คือความเสียหายธาตุทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งปาร์ตี้ คือว่าง่ายคือคือว่าง่ายก็คือเพิ่มความเสียหายให้กับทั้งปาร์ตี้ ซึ่งทั้งปาร์ตี้ที่ว่าคือให้กับธาตุไหนก็ได้นะผมขอแค่แบบเอออยู่ในทีมก็สามารถเพิ่ม damage ได้แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมประมาณ แปด วินาทีเองนะครับผมเนาะต่อแล้วก็ความสามารถต่อมาก็คือเกจ burst ของบอสนะผมจะเพิ่มเยอะขึ้นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ ซึ่งไอเกจ burst ที่ว่าคือคุณผู้ชมเห็นกรอบวงรีแมนนั่นแหละฮะ นั่นแหละไอ้ตรงนี้แหละมันคือเกจ burst หรือว่าหรือว่าง่ายคือมันคือเกจที่ทำให้บอสมันล้มติด stun นั่นเองนะครับผมเนาะก็บวกประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะแล้วก็เมื่อบอสล้มลงนะครับผมจากการที่สะสมเก็บเกจครบนะก็ความสามารถที่แถมมาหลังจากนี้ก็คือจะมี cooldown skill ลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแรง skill นะครับ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินาทีนะครับและโจมตีปกติบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับแล้วก็จำนวนการโจมตีบวกหนึ่งนะครับผมเนาะแล้วก็ผมลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ความสามารถทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มัน combo กับ skill ที่หนึ่งนะจ๊ะก็หลักๆความสามารถติดตัวตามนี้เองนะครับผมเนาะต่อมา skill switch นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อใช้สวิตช์ปกติหรือว่าสวิตช์ตรงจังหวะหนึ่งนะแล้วก็ต่อมา skill โจมตีปกตินะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุลมนะครับผมสองร้อยหกสิบ damage อัตราเพิ่มค่ารัสสองขีดเองนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่ากดชาร์จได้เนาะกดชาร์จยิงรัวประมาณยี่สิบขีดนั่นเองนะครับผมเนาะเอาไป เออกดชาร์จยิงได้จริงด้วยว่ะ อืมนี่ กดชาร์จยิงได้ด้วย ก็เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรมากนะเหมือนแค่มีออร่าอะไรสักอย่างขึ้นเพิ่มขึ้นมานะผมเป็นเหมือนเป็นออร่าควันสีชมพูใช่ป่ะ เออก็หลักๆ skill ติด skill ที่หนึ่งตามเอ้ย skill โจมตีเทวดาประมาณนี้เองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วว่าแต่ skill ที่หนึ่งเลยก็แล้วกันครับผมมีชื่อว่าระเบิดธาตุนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุลมนะผมเนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ damage นะครับอัตราค่ารัดสี่ขีด cool time สิบห้าวิจำนวนสิบขีดนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมผมขอขออนุญาตหาจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับหนึ่ง เฮ้ย เชี่ย สมุดและเล่นแปรธาตุ ขอลองขอลองอยู่รอบนึงขอลองอยู่รอบนึง เฮ้ยเปิดสมุดแร่ธาตุสี่อันเยอะแค่ เฮ้ย skill ที่หนึ่งแอนิเมชั่นโคตรสวยเลยว่ะโอเคหลักๆ skill ที่หนึ่งประมาณนี้นะครับผมต่อมา skill ที่สองนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุลมนะครับผมเนาะหกร้อยเก้า damage นะครับอัตราค่ารัสหนึ่งขีดนะครับ cool time สิบสองจุดห้าจำนวนเจ็ดทีนั่นเองนะครับผมเนาะเก็บไป
全弾打ち込む。
อ่ะก็จะเป็นการยิงเฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill ไม้ตายครับผมมีชื่อว่า Rapid Fight นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพแบบไม่มีธาตุนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก damage นะครับจำนวน สิบสี่ฮิตนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็เก็บค่ารัดสักครู่นะครับผมอ่ะไปพร้อม
放していくよ。一緒に行くよ、ピーちゃん。
พี่จังไป
甘い。お前を倒す。てあー、とどめだ。
โอเคก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่านักเล่นแร่แปรธาตุอัญมณีน้องเรนจังก็เป็นตัวละครที่มีดีแค่ skill ติดตัวจริงๆส่วน skill หนึ่งกับ skill สองก็เป็นแค่ damage pure ๆแต่รู้สึกว่า damage skill หนึ่งสองก็ damage แรงใช้ได้เลยนะนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวฟรีตัวหนึ่งที่นะอย่างน้อยก็เป็นธาตุลมที่แบบถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันที่เราได้มีธาตุลมเป็น combo boost นั่นเองนะผมเนาะผมเชื่อว่าเกมมันคงพยายามเอามาให้ครบทุกธาตุนั่นแหละเพราะในเมื่อนะเป็นตัวฟรีแบบยาวๆแบบนี้ก็น่าจะมาให้ครบทุกธาตุนั่นแหละดูทรงแล้วนะครับผมเนาะโอเคก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ถ้าเกิดคลิปนี้พูดอะไรแปลกๆขออภัยด้วยแล้วก็ระหว่างพูดถ้าเกิดมีลิ้นพัน sorry sorry แล้วกันเพราะว่าบางทีระหว่างผมพูดผมผมก็อาจจะรู้สึกแบบมึนๆบ้าง <laughs> นะครับผมเนาะโอเคก็หลักๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมเนาะก็เจอกันใหม่ในอัปเดตหน้าว่าจะเป็นตัวละครอะไรนะจ๊ะโอเคไปแล้วบ๊ายบายครับผม see you again next time goodbye จ้ะ see you.